สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการผ่าน Spiral Abyss ชั้น 12 ของเวอร์ชั่น 4.3 นะครับ กันแบบง่ายๆเนาะสำหรับพวกเรานะครับ ผู้เล่น casual ที่ของไม่ได้แรงมากนะครับ เราจะทำยังไงให้มันสามารถเก็บดาวได้ครบนะ เริ่มจากมาดู monster ก่อนนะครับ ด่านแรกเนี่ยก็จะมีตัวของหุ่นยนต์แยกร่างนะครับ มาครึ่งบนแล้วก็มีตัวนกสายฟ้านะครับ แล้วก็ด่านที่2นะครับ ก็จะเป็นหุ่นยนต์นะซึ่งมาแบบถ่วงเวลาเลย ด่านที่2นี่บอกเลยนะครับว่าเป็นด่านที่ยากที่สุด เพราะว่า มันตั้งใจถ่วงเวลาเรา มันจะเริ่มจากการปล่อยหุ่นยนต์นะครับ เริ่มจากรถแมคโครออกมาก่อน1ตัว แล้วค่อยปล่อย Rune Guard ออกมาอีก1ตัวนะครับ แล้วถึงจะปล่อยตัวของ Rune Girdle เนี่ยมาอีก2ตัวนะครับ รวมเป็น3 wave เนาะ3 wave แล้วครึ่งล่างเนี่ยก็เริ่มจากการปล่อย slime นะครับ มากับ Geo Spectre เนี่ยมาด้วยกันก่อน1 wave นะครับ5ตัวนะครับ มี slime 3ตัวนะ ไอตัวนี้ก็จะยืนห่างๆกันหน่อยนะครับ ก็จะแบบมาเพื่อถ่วงเวลาเลยล่ะนะทุกคน แล้วก็จะตามมาด้วย Geo Vishap 2ตัวนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีตัวของลอคูเนี่ยมาด้วยกันอีก2ตัวนะ เรียกว่าด่านนี้ก็ทำมาเพื่อถ่วงเวลานะ ส่วนด่านที่3นะครับ ก็จะมีไฮโดรทรูพานะทุกคนนะ ตัวนี้ก็ ตีแรงนิดนึงครับ ตีทีละ 7-8 พันได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า เลือดมีครึ่งหลอดอย่างเงี้ยมีสิทธิ์โดนทีเดียวตายได้นะครับ หรือว่ายืนวงเบนเน็ตก็มีสิทธิ์โดนทีเดียวตายได้เหมือนกันนะครับ แล้วมันก็จะมีจังหวะขยายร่างนะ จังหวะขยายร่างเนี่ย มันก็จะต้านนะครับทำให้ตัว damage ที่ ตีเข้ามันเนี่ยลดลงนะทุกคนนะ แล้วก็ มันก็จะตีเราแรงขึ้นอีกนะครับก็เหมือน ถ้ามันตัวใหญ่เมื่อไหร่ก็ประมาณ one hit dead อะนะครับทุกคน แต่ตอนที่มันตัวไม่ใหญ่ที่ก็ตีแรงแล้วนะ ตอนโดยเฉพาะจังหวะที่มันแกว่งมือเนี่ย มันโดน AOE รอบตัวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะตายนะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีรอคูสายฟ้ามา2ตัวนะครับ มาก่อน เสร็จแล้วพอฆ่ารอคูสายฟ้าก็จะเป็นเอเลไมต์2ตัวนี้มาด้วยกันนะครับ ก็ข้างล่างเนี่ยจริงๆแล้วไม่ยากข้างล่างอ่ะใช้เวลาประมาณแค่1นาทีนะครับ หรือใครตีไม่แรงก็1นาทีนิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้อง3ห้อง1อ่ะจริงๆแล้วคือไม่ยากนะครับ มายากห้อง2ตัว buff นะครับทุกคนครับ buff ก็จะเป็น ตกผลึกนะ แล้วก็จะตีแรง 40-50% อะไรแบบเนี้ย ก็เรียกได้ว่า buff เนี่ยทำมาเพื่อโอยเนเวียแบบเต็มที่นะสุดลิ่มทิ่มประตูนะครับ เราต้องเจอไปอีก2รอบนะครับ buff ก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละ ตกผลึกแล้วตีแรงตกผลึกแล้วได้ damage เพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนเวียนะครับก็จะได้ buff แบบเต็มๆเนาะทีนี้เนี่ยเราจะจัดทีมไปยังไงบ้างนะครับถ้าสังเกตตัว monster เนี่ยเราจะเห็นว่าอ่ะตัวนกสายฟ้านะครับตัวนี้ก็จะแพ้แบบตัวไฟนิดนึงนะครับโยอิมิยะหยางเฟยอะไรแบบนี้เนาะพอมาด่าน2นะครับตรงเนี้ยเราจะต้องมีตัวที่มาทำลายโล่นะครับตัวของ Geo Slime นิดนึงนะครับซึ่งเราอาจจะใช้ธาตุหินนะครับใช้จงลี่นะครับหรือใช้ตัวที่กระโดดทุ่มได้นะครับอย่างเช่นคาซึฮะนะครับหรือจะใช้ปฏิกิริยา overload ก็ได้นะครับสายฟ้ากับไฟเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับเพราะว่าเราจะได้เปรียบตั้งแต่ด่านแรกละเพราะถ้าเอาไฟมานะครับแล้วถ้าเรามีสายฟ้ามาด้วยเนี่ยด่านที่2ก็จะได้เปรียบไปอีกนิดนึงนะครับ ส่วนด่านที่3นะครับตัวของไฮโดรทูลพาเนี่ย ก็ถ้าเป็นทีมสายฟ้ากับไฟก็จะสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลยเพราะว่าตัวมันเป็นน้ำมันติดออร่าน้ำตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราแปะสายฟ้าเข้าไปมันก็จะติดออร่าสายฟ้าพร้อมกับน้ำได้นะครับแล้วก็เอาตัวของไฟเนี่ยไปทำปฏิกิริยา overload ได้แล้วก็ระเหยละลายได้ด้วยนะครับได้หลายต่อนะส่วนข้างล่างนะครับก็จะมีรอคูเนาะพวกนี้นี่แช่แข็งได้ก็จะไวนะครับหรือเราอาจจะใช้ปฏิกิริยา overload ไปเลยก็ได้นะครับใช้ไฟเผาเลยก็ได้นะเอาจริงๆคือรอบนี้ก็ทีมที่ได้เปรียบนะครับก็คือทีม overload นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูการแนะนำทีมที่ใช้เล่นหน่อยนะทุกคน ถ้าเป็นตัวหน้าตู้นะครับเราแนะนำตัวหน้าตู้ก่อนเริ่มจากเนเวียนะครับเนเวียเนี่ยบอกเลยว่าโกงมากได้ buff แบบสุดนะครับอยู่ข้างนอกยิงหลักหมื่นเข้ามาใน Spiral Abyss ยิงทีเกือบ 200,000 อย่างนี้เลยนะ buff เยอะมากนะครับแบบอยู่ๆก็แรงแบบแรงเวอร์ใช้แค่ เนี่ยพี่จะให้ดูว่าพี่ใช้เซตนี้นะครับแค่ดาบกิจกรรมนะ มีแค่ดาบกิจกรรมแล้วก็ artifact ผสมนะครับ rate ก็อยู่ประมาณแบบนี้นะครับประมาณ 60 70 150 นะครับก็ค่อนข้างเพียงพอเลยนะครับสำหรับการผ่าน Spiral Abyss โดยที่ทำเวลาใช้เวลาแค่1 นาทีนะครับกับอีกประมาณ10 วิไม่เกินนั้นนะ ลองดูหลายรอบแล้วนะครับมันก็ใช้เวลาเท่านี้จริงๆทุกคนมันไวมาก โดยที่ตัวเนเวียเนี่ย แนะนำว่าเอาไปห้องบนนะครับถ้าเอามาห้องล่างอาจจะมีปัญหาทันทีนะครับเพราะว่าเนเวียมันตีพวกธาตุหินพวกนี้มันต้านหินหมดเลยทั้ง4ตัวนะครับในครึ่งล่างเนี่ยในด่าน2มันจะต้านหินเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถเอาเนเวียมาทำลายโล่ได้นะแต่ว่าทีมเนเวียมันก็จะต้องมีตัวที่มี damage มาฆ่าเจ้าพวกนี้อีกนะครับซึ่ง ปกติเราจะเอาเนเวียมากับ2หินไงมันก็จะเหลืออีกแค่2ตัวมันก็จะไม่ค่อยมีตัวมาทำลาย damage หรอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มที่จะเอาเนเวียมาข้างล่างเอาไปข้างบนเอาไว้ข้างบนเนี่ยเนเวียสามารถทำเวลา1นาที10วิได้ทุกห้องเลยอย่างที่บอกนะครับทีมที่แนะนำก็คือเนเวียแล้วมากับ เซียงหลิงเบนเน็ตนะครับ เนเวียแล้วก็มาหินอีกตัวหนึ่งนะครับเอามาเติมพลังงานให้เนเวียจะเป็นตัวของหนิงกวงนะครับอาเบโดหรืออะไรก็ได้นะครับโดยที่ด่าน3เนี่ยมันเป็นไฮโดรทูพานะทุกคนนะถ้าเรามากับตัวของ เซียงหลิงเบนเน็ตเนี่ยเราก็จะสามารถทำ damage ในด่านที่3ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับแค่ เนเวียที่มีความแรงคลี่แค่150นะครับก็สามารถทำเวลาข้างบนได้แบบเร็วๆเลย1นาทีแบบ10วิได้นะครับโดยที่เซียงหลิงเนี่ย เซียงหลิงปั่นทีละ 8,000 เองนะทุกคนจริงๆแล้วเซียงหลิงตัวนี้ปั่นทีละ 8,000 เองครับมาตีไฮโดรทูพาก็10,000 กว่าเกือบ 20,000 แค่นั้นแหละนะครับ ไม่ได้ปั่นแรงนะครับเหมือนกับของคนอื่นที่ปั่นทีละ 3-4 หมื่นนะครับถ้าเซียงหลิงปั่นแรงกว่านี้มันก็จะใช้เวลาน้อยกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว damage เกิน 50% ก็มาจากเซียงหลิงนี่แหละนะครับก็บอกเลยว่าจริงๆแล้ว damage หลักก็อาจจะมาจากเซียงหลิงด้วยนะครับในการปราบไฮโดรทูพานะ แต่ถึงแม้ว่าเซียงหลิงเราไม่แรงนะครับเหมือนกับที่ตัวอย่างให้ดูเนี่ยเป็นเซียงหลิงที่ปั่นทีละแบบ 7-8 พันอ่ะ มันก็ยังสามารถแบกครึ่งบนได้สบายๆนะครับแบกครึ่งบนได้สบายๆตัวหน้าตู้อีกตู้หนึ่งนะครับก็คืออายากะนะ อายากะเนี่ย พี่ไปลองถามช่องอื่นๆหลายๆช่องช่องใหญ่ช่องเล็กไปไล่ถามมาหลายช่องแล้ว ให้ความเห็นเหมือนกันเลยคืออายากะเล่นยากมากนะครับประมาณว่าถ้าอายากะพูดได้อายากะจะบอกว่านี่มึงเอาเนเวียมาเฉิดฉาย แต่มึงเอากูมาฆ่ามึงเอากูมาฆ่าอีกแล้วนะครับโอ้โหอายากะนี่ descent ไปเรื่อยๆนะ descent เรื่อยๆอายากะเนี่ยถ้าเราเอาลงล่างนะครับแล้วไปเจอกับตัวนกสายฟ้าเนี่ยพี่บอกเลยว่าโอ้โหอายากะไล่ตีนกสายฟ้ายากมากนะ skill E อายากะ มันตีโดนพื้นอ่ะแต่ว่าตัวนกมันบินอยู่บนฟ้าทำให้อายากะตีไม่ค่อยโดนครับแล้ว hitbox ชาร์จตีอายากะก็ไม่ค่อยโดนไอ้นกสายฟ้านี้ด้วยนะ ลำบากมากครับไล่ตีนกสายฟ้านี่ลำบากมากสำหรับอายากะเวลากด ulti มันก็ warp หนีด้วย คือ เราสามารถเอาอายากะไปตีด่าน2ด่าน3ได้นะ เนี่ยถ้าเราเอาคาซึฮะหรือว่าจงลี่มาใช่ไหมมาทำลายโล่ไอตัวสลามได้ก็สามารถเอาอายากะมาตีด่าน2ได้นะครับด่าน3ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าตอนเจอด่าน1อ่ะมันจะยากมากเพราะว่าคุณจะผ่านด่าน1แบบ อย่างทรมานมากนะครับ หรือถ้าเราเอาอายากะมาครึ่งบนนะครับ อายากะก็จะไปติดตรงไฮโดรทูพาตัวนี้อีกเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่มันเป็นออร่าน้ำและอายากะส่วนใหญ่นะครับใส่เซตสีน้ำแข็งนะมันจะไม่สามารถตีไฮโดรทูพาติด cri ได้เลยนะครับถ้าคุณไม่ได้ทำ crit rate มาซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ทำด้วยนะ crit rate แบบ 30-40 เงี้ยลำบากมากในการตีไฮโดรทูพานะครับนอกจากว่าจะมีใครที่ปั้นอายากะเป็น reverse melt มาอย่างเงี้ยมันจะพอใช้ได้นะถ้าเป็นอายากะ reverse melt อ่ะมันจะพอใช้ได้จริงๆนะ แต่ถ้าเป็นอายากะแบบ สีน้ำแข็งทั่วไปนะครับบอกเลยว่าตึงเรียกได้ว่า ID ที่เป็น main อายากะนะครับไม่มีตัวอื่นเลยมีแต่อายากะตัวเดียวเนี่ย พี่บอกเลยว่าตึงตึงจริงๆ ส่วนตู้ถัดไปนะครับก็จะเป็นไรเดนนะครับบอกเลยว่าไรเดนโกง มันโกงทุกเอบิทอยู่แล้วสำหรับไรเดนนะครับไม่ว่าคุณจะปั้นเป็นสายไหนสาย sup สายเติมพลังงานสาย Hyper Bloom หรือสาย hyper carry แม่งเก่งครับจะบนหรือล่างก็ได้นะครับคุณสามารถเล่นไรเดนเนชั่นนะครับหรือว่าไรเดน Firework เนี่ยนะครับครึ่งบนก็ได้หรือครึ่งล่างก็ได้ไปได้หมดนะครับหรือใครเล่น Hyper Bloom ก็ได้นะครับบนล่างก็ไปได้หมดเหมือนกันนะครับ ต่อให้เป็นไรเดนที่ ไม่มีของเลยนะพี่ให้ดูนะครับ stat ประมาณแบบเนี้ยทุกคน stat แบบนี้นี่คือไรเดน ที่ พยายามประกอบร่างอยู่นะครับเรียกว่าเป็นไรเดนมือใหม่แล้วกันนะครับพรสวรรค์ก็อย่างที่ทุกคนเห็น6อะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ของอิลิกิขาดแค่นี้นะครับ เราสามารถเล่นไรเดนเนชั่นอ่ะ ผ่านได้ทั้งบนและล่างได้เลยนะอันนี้คือเซียงหลิงพี่ก็ปั่นอยู่แค่ประมาณ 8-9,000 นะครับอันนี้เป็นเซียงหลิงของพี่เองนะเราปั่นอยู่แค่8และ 9,000 ในด่านแรกเนี่ยถ้าครึ่งบนเรามีทีมไปทำเวลาครึ่งบนใน1นาทีอยู่แล้วครับเช่นบางคนมี Hyper Bloom นะครับเราก็เอา Hyper Bloom ไปบนก็สามารถทำเวลา1นาที ข้างบนได้นะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยเราเอาไรเดนเนชั่นไปเนี่ยมีเวลา2นาทีอ่ะ เราสามารถเอาไรเดนเนชั่นตีนกสายฟ้านี้ได้เลยนะ ถ้าเซียงหลิงคุณปั่นประมาณแบบ 9,000 ขึ้นไปนะครับถ้าเซียงหลิงคุณปั่น 9,000 ขึ้นไปแล้วก็ซิงคิวตีประมาณ 2-3,000 นะครับแค่ damage เซียงหลิงกับซิงคิวอ่ะมันสามารถฆ่านกสายฟ้านี้ภายใน2นาทีได้นะ มันสามารถแบบเอาไรเดนเนชั่นไปแล้วบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไรเดนมันต้านมันตีนกสายฟ้าไม่เข้าแต่พี่เล่นมาหลาย ID แล้วมันผ่านทันนะมันผ่านทันแล้วพอมันผ่านด่านแรกไปเนี่ยด่าน2ด่าน3เนี่ยมันง่ายเลยทุกคนเพราะว่าตัวไรเดนเนชั่นเนี่ยมันฆ่าไอ้พวกหินพวกเนี้ย ง่ายมากเพราะมัน overload รัวๆมันทำลายโล่รัวๆได้นะครับแล้วไปด่าน3เนี่ยมันก็สามารถฆ่าพวกนี้รัวๆได้อย่างรวดเร็วนะครับ มันก็จะเก่งเลยนะ ส่วนครึ่งบนนะครับที่มันเป็นไฮโดรทูรูพาถ้าสมมุติเราเลือกเอาไรเดนเนชั่นไปครึ่งบนนะครับพี่ก็บอกเลยว่า ไอ้ไรเดนของพี่เนี่ยที่ใส่ของก็หลัวๆมาเนี่ยปาดนะครับเต็มแรงก็ประมาณแค่ 7-8 หมื่นเนี่ย ฟันทีละ 4-5 พันเนี่ยนะ ก็สามารถฆ่าไฮโดรทรูพาภายในเวลา 2 นาทีได้นะครับ เพราะว่าครึ่งล่างเนี่ยมันใช้เวลาแค่ 1 นาทีเนาะมันมีแค่ 2 wave นะครับ wave ละ 30 วินาทีมันก็ใช้เวลาแค่ 1 นาทีนะครับ เราก็เผื่อให้อีกนิดนึงก็ 10 วิ 20 วิได้นะครับไรเดนเนชั่นที่เซียงหลิงปั่นทีละ 8,000 นะครับ หรือเราจะเรียกกันว่าเซียงหลิงที่ทำได้แค่แปะไฟเนี่ย กับไรเดนที่ฟันแม่งไม่เข้าเนี่ย สามารถผ่านได้นะ สามารถผ่านได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือไรเดนเนี่ยโกงมาก ต่อให้คุณเป็นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งได้มายังไงก็สามารถแบก Spiral Abyss ได้เลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือโยอิมิยะนะครับ โยอิมิยะเนี่ยพี่บอกเลยว่า เก่งกับนกสายฟ้ามากนะครับ โยอิมิยะจะเก่งกับนกสายฟ้ามาก มันยิงไกลแล้วมันยิงต่อได้เรื่อยๆ มันก็ overload เรื่อยๆนะครับ มันก็ฆ่านกสายฟ้าได้ไวนะสำหรับใครที่ ติดด่านแรกนะครับอาจจะทำด่าน2ด่าน3ได้แต่ว่าเคลียร์นกสายฟ้าไม่ทัน แล้วมีโยอิมิยะนะครับ ก็ใช้เก่งกับตัวนกสายฟ้ามากนะ แต่ว่า ถ้ามันเจอนกสายฟ้าไปแล้ว พอด่าน2ด่าน3เนี่ย มันเป็นมอนหมู่นะครับ ครึ่งล่างเนี่ย โยอิมิยะจะกากมากครับ เพราะว่าโยอิมิยะไม่เก่งกับมอนหมู่ มันเก่งกับมอนเดี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องแบบของแรงๆถึงจะผ่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นโยอิมิยะครึ่งล่างจะยากนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเอาโยอิมิยะไปครึ่งบนนะ เราก็จะมาติดตรงด่าน2ตรงนี้อีกนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็จะมี3 wave อะมัน wave ละสมมุติเราของเราไม่แรงเราตี wave ละ30วินะครับ เราก็จะตีตัว Rune Guard ได้นะครับ ตีตัวแมคโครได้นะครับ แต่พอมาเจอ Rune Girdle นะครับ ที่มันออกมาพร้อมกัน2ตัวเนี่ย เราต้องฆ่าทีละตัว เพราะโยอิมิยะมันตีทีละตัวนะครับ มันก็จะกินเวลาเราตรงนี้อยู่ดีนะ อันเนี้ยโยอิมิยะก็จะน่ารำคาญตรงนี้ครับ แต่ถ้าเป็นไฮโดรทรูพาเนี่ยเราเล่นทีมไฟล้วนด้วยโยอิมิยะก็สามารถผ่านได้นะครับ ต่อให้ของไม่แรงนะครับเซียงหลิงแค่แปะไฟได้มันก็ผ่านได้อยู่ดีนะ แต่มันจะช้าตรงด่าน2นี่แหละโยอิมิยะมัน จะติดตรงที่ตีมอนหมู่นะครับมอนหลายๆตัวมันช้านะ อันนี้ก็คือตัวหน้าตู้นะครับ แต่ว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเชฟเวิร์ดมาอีกนะ เรายังไม่ได้ test แต่ว่า เราคิดว่าเชฟเวิร์ดมาเนี่ยเชฟเวิร์ดน่าจะโกงพอสมควรนะครับ เพราะว่า มอนเนี่ยมันออกแบบมาให้แพ้ overload อยู่แล้วนะครับ พอมันเจอเชฟเวิร์ดเข้าไปเนี่ย คิดว่ามันจะได้เปรียบมากๆนะ คิดว่ามันจะได้เปรียบมากๆ มันก็อาจจะทำให้โยอิมิยะนะครับเก่งขึ้นกว่านี้นะ ทีนี้ในส่วนของทีมอื่นนะครับสำหรับคนที่เอ้ยพี่ของไม่แรงอ่ะ จะใช้ทีมไหนเล่นแล้วผ่านง่ายที่สุดนะครับคำตอบก็คือ Hyper Bloom บนล่าง นะ Hyper Bloom บนล่างชิวแน่นอนนะครับ นกสายฟ้ามันแพ้ Hyper Bloom นะครับ ตัวหุ่นยนต์แยกร่าง มันเป็นบอสมาเดี่ยวมันก็แพ้ Hyper Bloom นะครับมาด่าน2นะครับ ถ้าคุณมี Hyper Bloom มานะ ครึ่งบนนะครับก็มาทีละตัวเอา Hyper Bloom ตีแป๊บเดียวครับจบนะครับครึ่งล่างเนี่ยคุณเอาจงลี่มาด้วยหน่อยนะต้องเป็น Hyper Bloom ที่ติดจงลี่มาหรือไม่ก็ติดคาซึฮะมานะครับหาเอาหรือติดดาบใหญ่อะไรมาก็ได้นะครับเพื่อมาทำลายโล่พวกนี้หน่อยนะครับ ตรงรอคูสโตนชิวเนี่ย ไอตัวเนี้ย มันจะโล่มันอยู่นานนะทุกคนแต่ถ้าเรามีจงลี่เนี่ยจงลี่แค่กดดาวตกใส่มันแล้วก็กดกลางโล่ทีนึงโล่มันก็จะหายหมดละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณติดจงลี่มานะครับบอกเลยว่า จงลี่อ่ะ ค่อนข้างโกงค่อนข้างโกงเลยนะครับด่าน2ที่เราบอกว่ามันเป็นด่านที่ยากที่สุดเนี่ยเพราะมันถ่วงเวลาเราเนี่ย แต่ถ้าใครที่มีจงลี่อ่ะมันก็จะ easy mode นะครับมันจะ easy mode ไปเลยนะ แต่ว่าคนที่ไม่มีจงลี่อ่ะก็พยายามหาอย่างอื่นมาเล่นแล้วกันนะครับหาอะไรมาทำลายโล่หน่อยแต่ถ้าคุณมี Hyper Bloom แล้วคุณมีตัวทำลายโล่นะครับมีคาซึฮะมากระโดดกระโดดเงี้ยมันก็ช่วยทำเวลาได้ค่อนข้างดีอยู่นะค่อนข้างดีเลยนะครับ ด่าน3ก็ เห็นชัดครับไฮโดรทูป้าก็เกิดมาเพื่อพ่ายแพ้ต่อ Hyper Bloom นะรอคูก็พ่ายแพ้ต่อ Hyper Bloom นะครับ คือทุกคนพ่ายแพ้ต่อ Hyper Bloom หมดนะครับคือด้าน Hyper Bloom บนล่างเป็นทีมที่ไวมากสบายสบายใช้ของน้อยนะครับ artifact ก็เราปั้นแค่ตัวสายฟ้าให้ EM เยอะๆอย่างเดียวนะครับแล้วที่เหลือก็แค่ทำให้มันวนพลังงานทันก็จบ หมดเลยนะครับเลเวลไม่เยอะก็ยังผ่านได้นะ ส่วนทีมที่2นะครับที่เราแนะนำก็คือทีม Overload นั่นแหละนะครับ ยาเอะมิโกะสายฟ้าตัวสายฟ้าตัวไหนก็ได้นะครับ ถ้าของเราไม่แรงนะ แล้วเรามีทีมอีกทีมหนึ่งอยู่นะครับเช่นเรามี Hyper Bloom อยู่ทีมหนึ่งแล้วเรามีอีกทีมหนึ่งที่ของไม่แรงนะครับแนะนำว่าให้เอาทีม Overload มาครึ่งล่างนะครับ แล้วเอา Hyper Bloom ไปเจาะครึ่งบนนะเพราะว่าตัว Hyper Bloom เนี่ยมันสามารถทำเวลาตรงไฮโดรทูรพาได้ไวกว่านะครับถ้าหากว่าเรามีไรเดนนะครับที่เป็นไรเดนแบบไม่แรงนะครับเราเอาไรเดนไปบนได้ไรเดนมันจะช่วยเติมพลังงานให้เซียงหลิงและเบเน็ตและก็ตัวอื่นได้นะครับทำให้มันสามารถวนกงจักรของเซียงหลิงได้ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะทำเวลาข้างบนได้แต่พอมันเป็นสายฟ้าตัวอื่นแล้วของไม่แรงนะครับเท่าที่พี่ลองมาเนี่ยพอเซียงหลิงมันปั่นไม่ได้ตลอดเวลาเพราะตัวอื่นมันไม่ได้เติมพลังงานให้เซียงหลิงได้ดีเท่าตัวของไรเดนนะครับ มันจะไปช้าครึ่งบนนะมันจะไปช้าตรงไฮโดรทรูพานะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะทำเวลาแล้วเหลือเวลาแบบ45 วิมาครึ่งล่างอะไรเงี้ยถ้าครึ่งล่างไม่เจ๋งพอมันก็ผ่านไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้เลือกเอาตัวของ Overload นะครับแก๊ง Overload มาครึ่งล่างแทนนะครับ มันจะได้เปรียบกว่านะ เพราะว่าครึ่งล่างเนี่ยเลือดมันไม่เยอะครับส่วนใหญ่มันเลือดมันไม่เยอะแล้วมันมาเป็น wave เป็น wave เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาครึ่งล่างของเราไม่แรงมันได้เปรียบส่วนครึ่งบนเราเอา Hyper Bloom ไปจัดการดีกว่านะครับอันนี้ก็ เป็นทีมแนะนำของเราเนาะ สำหรับคนที่มี hyper carry นะครับมีตัวที่มี damage อยู่แล้วนะ เราก็แนะนำว่าเอาทีม hyper carry ไปข้างล่างนะครับเอาไปข้างล่างนี่แหละแล้วเอา Hyper Bloom ไปแบกข้างบนนะเพราะถ้าข้างบนมันแบกด้วยเวลา1 นาทีได้เนี่ยข้างล่างมันทีมไหนส่วนใหญ่มันก็ผ่านได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นละมุด นะครับละมุดก็เก่งมากนะครับข้างล่างเพราะว่าละมุดมันสามารถไล่ตีอีนกสายฟ้านี้ได้นะละมุดมันตีค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็ พอมาเจอตัวรอคูเราเอาจงลี่มาด้วยนะครับเอาจงลี่มากับละมุดง่ายนะครับแล้วก็เอาจงลี่ทำลายโลกปั๊บกับละมุดยืนตีก็แป๊บเดียวก็ผ่านนะครับ แล้วส่วน ที่เหลือก็ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ละมุดมันก็ค่อนข้างทำเวลาได้หรือเราจะเล่นเป็นทีมแช่แข็งได้นะครับ จะเป็นคายะหรือว่าวิสลี่อะไรเงี้ยอันเนี้ย จะต้องวิ่งหน่อย มันจะมาด่านแรกนะครับจะเสียเวลาด่านแรกนิดนึงคือต้องวิ่งตามไอตัวนกสายฟ้านิดหน่อยนะครับไปเอาเพราะว่าตัวของวิสลี่มันตีใกล้เนาะจริงๆแล้วอยากแนะนำว่าให้เป็นตัวตีไกลมากกว่านะ แต่ว่า บางทีเราอยากได้ไปตีด่าน2ด่าน3ไงไม่ใช่มันทำไม่ได้นะครับเวลาที่ทำได้ก็ค่อนข้างดีอยู่แต่ว่าอาจจะต้องวิ่งขาลากหน่อยนึง เสร็จแล้วด่าน2เนี่ยก็ ตัวที่มีอัลกอริทึมในการทำลายโล่อยู่แล้วนะครับอย่างวิสลี่เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเลยวิสลี่ชาร์จตีชาร์จตีตัวโล่ของตัวของสลามอะไรพวกนี้มันก็แตกหมดแล้วครับแล้วเราแช่แข็งด้วยรวบเข้ามาแล้วก็วิลลี่ชาร์จตีนะครับแป๊บเดียวก็ตายขี้แตกหมดแล้วนะครับ ค่อนข้างดีนะครับด่าน3ก็เหมือนกันนะครับวิสลี่มันก็สามารถเก็บตัวของรอคูได้ไวอยู่แล้วนะครับเพราะมันแพ้น้ำแข็งเนาะแล้วเราก็มาแช่แข็งตัวเอเลไมต์ต่อยเอเลไมต์อีกก็ ถือว่าไวมากนะพี่บอกเลยว่าถือว่าไวมาก Spiral Abyss นะครับรอบนี้นะ ในความเห็นส่วนตัวพี่บอกเลยว่ามันง่ายมาก ง่ายจริงง่ายกว่ารอบก่อนหน้านี้นะพี่ว่ามันง่ายกว่ารอบก่อนหน้านี้ซะอีกนะครับเพียงแต่ว่า คนที่เป็น main อายากะเนี่ยอันเนี้ยลำบากจริง ถ้าคุณเล่นอายากะอย่างเดียวแล้วคุณก็ไม่มีจงลี่ด้วยนะครับบางคนก็ที่ผ่านมาคือมันไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยพี่ไม่ได้ใช้จงลี่ใช้โมนา นะครับใส่ Prototype Ember ก็ผ่านได้แบกมาได้ตลอดอะไรเงี้ยก็บอกเลยว่าถ้าเป็น main อายากะนะครับถ้าหากเราเล่นเป็นอายากะแบบเซตผสมอะที่ทำ crit rate มาแล้วอะ70 200อะเราเล่นได้นะเราเล่นได้ครึ่งบนอะไปตีเอาไปตีครึ่งบนได้นะครับแล้วก็ครึ่งล่างก็หาอะไรมาเล่นนะครับแต่ถ้าหลายคนที่ไม่มีนะ บางคน main อายากะแบบ main จริงๆอ่ะมีแต่อายากะแล้วไม่มีตัวอื่นเลยนะครับจงลี่ก็ไม่มีนะครับมันจะลำบากชีวิตมันจะลำบากชีวิตนะบอกเลย ก็ ลองดูนะว่าลองไปขยับของอายากะดูแล้วก็เปลี่ยนเป็นเซต Reverse Melt ดูนะครับ เป็นอายากะที่แบบใส่เซตผสมอะนะที่มันมี crit rate 70ขึ้นนะครับ อาจจะดีขึ้นพี่บอกเลยว่าอาจจะดีขึ้นเนาะแล้วก็เอาไปครึ่งบนแทนนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ